เอาเลยครับ ผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับตัวละคร แอล อาร์ นะครับในเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับตัวละคร แอล อาร์ ตัวไหนบ้างที่ผมมองว่ามันคือระดับ God นะครับผมคือระดับแบบสูงสุดเลยของเกมนี้นะครับคือเอามันไปลงได้ทุกด่านนะครับอเนกประสงค์แบบสุดๆเลยนะครับผมเมื่อวันนี้เนี่ยเราจะมาจัดอันดับกันนะแต่ต้องบอกก่อนนะว่ามัน เรียกว่าอะไรมันอาจจะไม่ได้ถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับอันนี้ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะเออคือถ้าแบบจัดอันดับไปแล้วรู้สึกแล้วเพื่อนๆบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ถูกใจเลยพี่อย่าด่าผมนะเออนี่ต้องบอกก่อนนี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะเนาะก็มาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าเพราะว่าตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจะได้ไม่กินเวลามากนั่นเองนะครับผมมาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับเรามาดูตัวละครตัวแรกทางด้านของ แอล อาร์ Cell อันนี้ต้องบอกเลยว่า แอล อาร์ Cell เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ออกมาในช่วง Worldwide แล้วผมมองว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะแต่ณปัจจุบันนี้แล้วนะครับมันมีตัวที่มีความสามารถที่เก่งกว่าเขาค่อนข้างเยอะนะแต่ถามว่า แอล อาร์ Cell ยังเก่งอยู่ไหมยังเก่งอยู่นะครับไม่ได้มีความกระจอกลงไปเลยแต่จริงๆจริงๆระดับของเขาอะ ผมมองนะ ใน rate ของสีม่วงด้วยด้วยกันเองนะครับมันต้องบอกว่าในสีม่วงตัวร้ายนะถ้าเกิดไล่ list ลงมาแบบทีละตัวทีละตัวเลยในระดับ แอล อาร์ อ่ะอย่างที่เรามองกวาดสายตามองไปใน แอล อาร์ ระดับเดียวกับเขานะครับอันนี้เราก็ต้องบอกตามตรงนะว่ามันก็จะไม่มีแล้วนะในการที่เป็นตัวร้าย แอล อาร์ นะครับหรือ ยู อาร์ ก็เองนะครับที่มาเป็นตัวร้ายผมก็มองว่าใครล่ะที่มันจะมาเทียบรัศมีเซลล์ไม่มีนะครับ จาเนมบ้าเก่งไหมอันนั้นไม่ใช่ แอล อาร์ เก่งแต่ผมว่าเซลเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมีความสามารถในการที่จะเติมเลือดให้เราด้วยเหมาะกับเอาไปลงทุกด่านทุก mission นั่นเองครับสำหรับของเซลเอาไป เอส เอส เลยแต่ยังไม่ถึงกับ God นะสำหรับผมยังไม่ถึงกับ God นะครับ ตัวต่อไปทางด้านของโกฮังตัวนี้เป็นตัวฟรีนะตัวฟรีผมจะให้อยู่ C เลยแล้วกันนะเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครตัวฟรี stat มันบวกเป็นมันไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์อ่ะเออมันบวกธรรมดานะครับผมเนาะผมให้ C นะครับไม่ถึงขนาดนั้น เบจิโต้ไม่ต้องสืบนะครับถึงความแข็งแกร่งของเขานะครับเอาไปเลย God แอล อาร์ นะครับเป็นตัวที่สมบูรณ์ perfect ทุกอย่างรับตีดีเคาน์เตอร์ได้เติมเลือดได้ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับในการที่จะสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของคุณได้เลยคุณสามารถกดลากขึ้นเพื่อเติมเลือดแถมแปลงร่างเสร็จคุณยังมองเห็นท่าไม้ตายของศัตรูด้วยสิบ turn ไม่มีตัวอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับไปได้ทุกที่ไปได้หมดทุกอย่างนะครับ แอล อาร์ เบจิโต้สีเขียวโอ้โหอันนี้คือแบบหนักเลยไอ้นี่หนักเลยนะครับมัน อันนี้ต้องบอกตามตรงเลยนะมันสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าแม่ง มันเอาไปด่านเก็บเหรียญนะเออมึงไปอยู่ด่านเก็บเหรียญอย่างเดียวอะจริงๆนะคือเอาไปลงอะไรไม่ค่อยได้นะเป็นบ่อนะสำหรับผมมองแล้วเป็นบ่อนะครับไปได้แบบไม่ค่อยครบและค่อนข้างที่จะเป็นตัวถ่วงด้วยนะครับผมโกคูโกคูปิกโลถามว่าโกคูปิกโลเก่งขนาดไหนนะครับเราต้องมา ต้องบอกว่าโกคูปิกโลเป็นตัวละคร แอล อาร์ ของ Japan นะครับยังไม่เข้าเซิร์ฟ global นะอันนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่เข้าเซิร์ฟ global นะครับแต่ความสามารถของเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับในส่วนของการที่จะตัวเองมี stack มาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแถมมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะโจมตีนะครับผมเมื่อมีโอกาสอย่างสูงที่จะโจมตีเพราะฉะนั้นนะครับมันมีสิทธิ์ที่จะ stack พลังโจมตีและพลังป้องกันได้นั่นเองนะครับผมให้ดูระดับ A เลยนะครับสำหรับ ปิกโลแล้วก็โกคู แอล อาร์ Super Baby ผมให้ อยากจะให้ B นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเก่งเฉพาะทางมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะมันเก่งเฉพาะทางมันต้องเจอเพียวไซย่าต้องเจอ ไฮบริดไซยันอันนี้มันถึงจะเก่งนะครับผมมองว่าก็ยังเฉยๆสำหรับ Super Baby นะครับโอ้โหอันนี้หนักเลยครับไปเลยครับไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดนะครับ แอล อาร์ Super แอล อาร์ สิบเจ็ด นะครับถุยนะครับไปเลยครับไปคู่เลยนะครับเฉยๆโคตรๆเลยนะ แม่งต้องอยู่ทีมของมันนะครับมันถึงจะเก่งนะครับโหผิดหวังนะสำหรับผมผิดหวังนะ ก็ แอล อาร์ โกคูนะครับเปลี่ยนลูกแก้วได้ damage แรง stack ดีไม่ stack ดี ตั้งต้นก็พอไปวัดไปวาได้ที่สำคัญคือเปลี่ยนลูกแก้วอันนี้คือดีอยู่แล้วนะครับผม R แอล อาร์ Kale and Kefla ใช่ไหมแต่ผมจำไม่ผิดนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับต่อกรกับพวกเพียวไซย่าได้ดีมากๆนะครับแล้วตัวละครในเกมเนี้ยมันเจอกับเพียวไซย่าเยอะมากๆครับเธอคนนี้ไปได้ถามว่าจริงๆต้องบอกว่าไม่ถึงระดับ เอส เอส นะ A พอนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไปทุกด่านอะไรขนาดนั้นนะครับโอ้โหนี่ไปเลยครับไปคู่ครับ โกจิต้าไปพร้อมๆกับเบจิโต้เลยครับ ทาเปียน ซับดี ตั้งต้นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบถ้าจำไม่ผิดใช้ได้นะครับโอเคโอเคเลยต้องบอกอย่างนี้ว่าโอเคมากๆเลยนะโกฮังไปเลยครับรู้อยู่แล้วนะครับความสามารถของเขานะครับเป็นผู้นำที่ดี stack พลังป้องกันได้ตัวแข็งมากๆนะครับอ่ากิจกรรมหกร้อยห้าสิบล้านดาวน์โหลดนะครับส่วนมากที่ให้ เอส เพราะว่าเพื่อนทุกคนน่าจะดาวลุงไปแล้วนั่นเองนะครับผม <laughs> อ่าโปรแจ็ค เก่งไหมโบแจ็คผมมองว่ายังเฉยๆนะสำหรับผมนะครับโอ้โหจาเนมบ้าไปเลยครับก๊อตนะครับดีจาเนมบ้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าดีมากๆนะครับผมจาเนมบ้านะเป็นตัวใหม่ด้วยเพราะความสามารถของเขานะครับเป็นผู้นำมูวี่บอสและมูวี่บอสมีแต่ตัวเก่งๆนะครับ เอามา combo กับทางท่านจอมมารบูได้ดีมากๆแถมการ์ด All Attack นะครับอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งและสองนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีโอกาสอย่างสูงที่จะป้องกัน การโจมตีนะครับประเภทปล่อยพลังอะประเภทคีนะครับผมมองว่า จริงๆมันจริงๆถามว่าถึงก๊อตไหมก็ไม่ถึงนะครับหลังจากที่ลองเล่นมาแล้วนะครับความสามารถในการหลบของเขามันหายไปอ่ะผมเลยมองว่า มันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเออไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมเนาะก็ตัวต่อไปนะครับ เจฟีด แค่นี้พอ อยู่ในระดับเดียวกันกับพวกนี้เลยสำหรับผมนะสำหรับผมอยู่ในระดับเดียวกันสำหรับพวกนี้นะครับเจฟีดมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นมันเก่งเฉพาะเจอกับโกคูแต่ถ้าเกิดไม่เจอโกคูมันก็แต่เจฟีดอันนี้คือบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า เอส เอส แน่นอนเก่งกว่า A แน่นอนเจฟีดเก่งกว่าแน่นอนแต่ไม่ถึงระดับ God นะครับโอ้โหไปเลยครับโกคูไปเลยครับไปคู่ครับไปคู่ <laughs> คือจริงๆมันก็ควรจะอยู่ระดับนี้นะสำหรับโกคูนะแต่ผมมองว่า ด้วยความที่เขาต้องยิงท่าไม้ตายก่อนเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอันตรายสำหรับทีมมากๆเลยนะครับสำหรับผมเนาะผมมองว่า มันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับอืมแต่ อืมมัน ประมาณ A อย่างนี้เลยกันนะเออมันยังพอใช้ได้โอ้นี่ไปเลยครับเซลโกคู ยู ไอ ไปครับผมยังไม่ให้ถึงระดับ God นะสำหรับผมยังไม่ถึงระดับ God นะครับเอาไปแค่นี้พอเพราะว่าส่วนตัวเลยอันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวมากๆเลยนะครับ <laughs> มันไม่หลบครับเอาง่ายๆเลยคือมันไม่หลบครับมันไม่หลบใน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 บางจังหวะที่เราต้องการให้เขาหลบแต่เขาไม่หลบนะครับมันทำผมเจ็บมาหลายรอบเลยนะครับ มันเกือบจะ God tier ละแต่แต่ขอแล้วกันนะมึงลงมาพอ <laughs> อันนี้ส่วนตัวล้วนๆนะครับบอกว่าส่วนตัวล้วนๆนะครับ อ่า อะไรวะ <laughs> ไอ้นี่มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วอะ <laughs> มันชื่ออะไรอะไอเนี่ยเออไปดูนี่มันชื่ออะไรวะที่หน้าเหมือนโกคูอะ มันชื่ออะไรครับผมทาเรสเออเทเรสเทเรสเอาไป A พอนะครับคนอวยเยอะนะตัวนี้นะแต่สำหรับผมผมมองว่าเขายังเฉยๆนะครับ ถามว่าแต่อืมถ้าเกิดเราตัดอคติส่วนตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบการ์ดมันหน้ามันเหมือนโกคูมันซ้ำกันหลายตัวแล้วไอ้โกคูเนี่ย อ่าเราเราลองไล่ดีๆนะทำไมคนถึงอวยกันอันนี้แบบผมคิดแบบดีๆนะอาจจะเป็น เอส เอส ก็ได้นะครับตอนนี้ยังขอขอชั่งใจก่อนคือซับ โจมตีตั้งต้นหนึ่งร้อยสามสิบอันนี้คือดีอันนี้คือ base นะตั้งต้นหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยคือ base A และ ซับมันซับเฉพาะทาง ด้วยความที่เขาซับเฉพาะทางอ่ะอันนี้ผมไม่ค่อยชอบนะเหมือนกับเป็นแค่ตัวซับที่แบบเฉพาะทางครับผมให้แค่นี้แล้วกันเนาะคือถ้าตัวละครที่ซับเฉพาะทางหรือแบบยังไม่ค่อยออผมขอให้ A แล้วกันนะผมยังมองว่ายังไม่สุดถึงขนาดนั้นนะครับซูเปอร์สิบเจ็ดไปเลยครับ เอส เอส ตอนนี้เก่งอยู่แล้วนะครับตั้งต้นตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแถม มี Android อยู่ใน category โจอาตัวละครโกคูมันยิ่งบวกยิ่งเก่งนะครับโอ้โหทั้งไมค์ไปเลยครับ เหนื่อยมากไปเลยครับเหมือนกันแล้วครับโบลี่โอ้โห บิวทันวิทไปเลยครับทั้งคู่เลยเบจิต้าไปกับโกคูเลยครับพอกันเลย ทั้งไปด้วยอีกคนครับโอ้โหยาวๆครับเบจิต้าไปครับอันนี้ส่วนตัวล้วนๆนะครับเบจิต้า God แน่นอนครับโกฮังเอาไปเลยครับ เอส เอส ค่อนข้างที่จะ จริงๆโกฮังนั้นอยู่ระหว่างคำว่า เอส เอส กับ A นะสำหรับผมนะ โกฮังเนี่ยเพราะว่ามัน ผมมองว่ามัน แต่ถ้าเกิดเรา อืม ผมขอให้ A แล้วกันนะโกฮังผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับโอ้โหอันนี้ ไป B เลยผมใช้แล้วผมรู้สึกเจ็บปวดมากอันนี้ผมมองว่าเรื่อง support ดีมากนะครับสำหรับบูกับ อ่าเนี่ยไอตัวเหลืองผมลืมชื่อนะครับ คีบูเนี่ยเออปาบิดี้เออคีบูเนี่ยใช้ได้นะครับมัน sup ดีไปครับโกจิต้าไปครับ god อยู่แล้วนะครับไปยืนคู่กับ แอล อาร์ โกเบจิโต้เลยครับโอ้ สามปีปะเนี่ยจำไม่ได้นะครับไปครับไปคู่ครับโอ้ไปคู่โอ้อันนี้ดีอันนี้ดีนะครับ ใช้ได้จีเลนโอเคสวยนะครับจีเลนโหด อี ซี เอ แล้วโหดนะครับเบจิต้ามาจิเบจิต้าตัวนี้นะครับแล้วก็เบจิต้าตัวนี้ก็ จริงอยากจะให้ให้นี้ให้ B นะ เออว่ะเพราะว่าเบจิต้าตัวเนี้ยผมมองว่าเฉยๆนะสำหรับผมถึงผมจะเป็นแฟนคลับป๋าเบยังไงก็ตามนะครับแต่ผมมองว่า เบจิต้าตัวเนี้ยมัน มันไม่ได้ เรียกว่าอะไรไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับผมนะผมขอให้ เบจิต้าตัวนี้อยู่แค่ B แล้วกันนะครับผม โกคูไปเลยครับอยู่ข้างเฟียเจฟีดเลยครับสุดยอดอยู่แล้วครับเซลตัวนี้ใช้ได้นะครับสำหรับผมไปครับอือผมอยากให้ god มากๆเลยนะครับสำหรับโกคูแต่จริงๆมัน ไม่ถึงว่ะ เอส เอส สำหรับผมนะ เอส เอส เพราะว่า damage แรงจริงอันนี้ก้ำกึ่งมากนะก้ำกึ่งกับ มากเลยแต่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ ไปด้วยครับโกคูตัวนี้ อืม A กับ เอส เอส หรอ เนื่องจากมันพึ่งดวงอ่ะผมไม่ชอบผมไม่ชอบพึ่งดวงของโกคูมากเลยอะไรที่พึ่งดวงนี่ผมไม่ชอบนะอันนี้ต้องขอโทษแฟนคลับโกคูด้วยนะครับ แอล อาร์ เด็กนรกนะครับโอ้โหไปเลยครับ แอล อาร์ เด็กนรกไปเลยครับกากเหลือเกินโกฮังใช้ได้ครับ อี ซี เอ แล้วใช้ได้นะครับกีนิวอ่ารอ อี ซี เอ ก่อนรอ อี ซี เอ ก่อนเนาะบูไปครับ god แน่นอนครับบูไม่ต้องสืบเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเก่งขนาดไหนนะครับบูโอ้โหเจฟีดนะครับไปเลยครับท่าไม้ตายมึงกระหล่มปงมาก โกคูโอ้โหไปด้วยกันก็ไปคู่เลยครับรอ อี ซี เอ อย่างเดียวเลย บาด็อกไปครับไปแล้ว B ครับไปครับผมไปหมดเลยนะครับผม แอล อาร์ ยุคเก่านี่ไปโกคูฟีด อืม โกคูฟีดหรอแต่ อี ซี เอ มันเก่งจริงนะเรื่อง damage อันนี้ก็ต้องยอมรับนะ <laughs> เรื่อง damage มันถล่มทลายจริงว่ะโกคูฟีดอะแต่แบบ <laughs> มันอยู่ระดับเนี้ย A กับ เอส เอส อะโกคูฟีดอะ อืม อืม <laughs> A แล้วกันเนาะกูจะโดนด่าไหมเนี่ยโกคูฟีดไหนไหนขอเจาะรายละเอียดดีๆหน่อยโกคูฟีดอะเดี๋ยวกูจะโดนด่ามากกว่านี้นะเออ นะครับโอ้แค่นี้ก็น่าจะโดนด่าแบบกระจุยกระจายแล้วนะโกคูฟีดเนี่ยขอเจาะรายละเอียดหลังจากที่ อี ซี เอ หน่อยครับ อืมตั้งต้น ฮะ อืม เอ้ย คือแบบมันต้องมันต้องยิงต้องไม่ตายก่อนจริงๆอ่ะมันถึงจะมันถึงจะบูทอ่ะ เนี่ยผมผมเกลียดโกคูโกคูฟรีตรงนี้เลยนะครับคือมันต้องยิง ถ้าไม่ตายก่อนอ่ะคือถ้าใครมีแค่ตัวเดียวอ่ะ ถ้าใครมีแค่ตัวเดียวอ่ะผมมองว่าเป็นเบาะนะ เออผมมองว่าเป็นเบาะมากๆเลยนะครับสำหรับโกคูฟีดเนาะคือต้องยิงถ้าไม่ตายก่อนจริงๆถึงจะโหดนะครับผมผมขอให้ ผมขอให้ A แล้วกันเนาะเออจะด่าผมเลยนะฮะ คุริลินนะครับ B นะครับใช้ได้ในบางโอกาสนะครับโกคูตัวนี้ผมให้ A นะค่อนข้างที่จะดีมีประโยชน์เป็นผู้นำที่หลากหลายนะครับเพียวไซย่าก็ได้ไฮวิไซย่าก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ โกคู อี ซี เอ มาแล้วใช้ได้นะครับแต่ถามว่าถึงระดับ A ไหมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ B โบลี่เอาไป A เลยครับใช้งานได้ดีมากๆเลยเผาไปไปเป็นตัวละครตัว ฟรีนะครับผมเป็นตัวละครตัวฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าแต่ผมว่าขอไปก็น่าจะเก่งกว่าไอเด็กนรกอ่ะจริงๆมันก็ไม่น่ามีตัวอะไรที่แบบ กากถ้าไอเด็กนรกนี่แล้วนะครับสำหรับผมนะครับ <laughs> เบจิโต้ไปด้วยเลยครับผมเบจิโต้เนาะ กลัวพอๆกันนะครับเบจิต้าไปครับโกฮังไปครับเจฟีดไปเลยครับ A ครับโคตรเทนฮังเออนี่ไงกูเจอแล้วไปครับไปคู่เลยครับ อืมไม่อ่ายำฉายังพอยังพอมีประโยชน์หน่อยดีกว่าไอ้สามตัวล่างนะครับเบจิโต้เบจิโต้จริงๆมันก็ตกยุคไปแล้วนะผมให้ B แล้วกันนะมันค่อนข้างที่ตกยุคไปแล้ว เดมอนคิงนี่ ผมบอกเลยว่าเดมอนคิงนี่เอาเรื่องนะฮะสำหรับผมนะไม่ใช่ตัวกากๆเลยนะหลังจากที่ลองเล่นมาแล้วนะค่อนข้างที่จะติดใจในหลายๆอย่างของเขานะครับแล้วเดมอนคิงนะ เออเป็นตัวที่ไม่คิดว่าจะจะโหดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็แต่มันก็ใช้ได้บางโอกาสไงผมให้ B แล้วกันเนาะมันใช้ได้บางโอกาสนะครับไปครับบุบุไป B ด้วยคูลเลอร์ไปด้วยครับไป B ด้วยเนาะใช้ได้บางโอกาสเท่านั้นนะครับ อืม <laughs> เจฟีดกับหมายเลข A กับ B เนี่ยมันก้ำกึ่งมากเลยตัวเนี้ยแต่แบบ ผมรู้สึกว่าเจฟีดกับหมายเลขสิบเจ็ดตัวเนี้ยมันยังพอที่จะพอที่จะดูแลตัวเองได้นะครับถึงไม่ได้อยู่ใน category ของเขาใช่ไหมเดี๋ยวขอดูข้อมูลหน่อยนะเพื่อความชัวร์นะครับ อืม ผมมองว่าก็ ยังยังพอไปวัดไปวาได้ยังพอมีประโยชน์ในบางสถานการณ์นะผมให้ A นะครับซาตานเอาไป B ครับผมโอ้โหไปเลยครับพ่อลูกกลวกนะครับ อี ซี เอ แล้วอืมไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับโกฮังตัวนี้ ซับดีนะครับซับดีสำหรับนี่ซับดีนะครับพอเล่นได้นะครับ A ตั้งแต่ต้องบอกก่อนตั้งแต่ A ขึ้นไปนี่คือเล่นได้แล้วนะครับ A ขึ้นไปนี่คือเล่นได้แล้วนะครับ B ก็ใช้ในบางสถานการณ์นะครับอันนี้ก็ไปใช้ในบางสถานการณ์โกคูไปใช้ได้บางสถานการณ์นะครับโอ้ยาวๆครับ ยาวๆเลยครับยาวๆเลยไอตัวที่มันเป็นตัว แอล อาร์ พวกที่เราเล่นแบบพวกด่า Super Battle Road อะไรพวกเนี้ย ผมขอดู stat มาหน่อยนะ โอ้ย <laughs> B อ่ะ B ดีแล้วเออมึงอยู่ B ดีแล้วนะผมไปด้วยกันเลยเนี่ยไปคู่เลยเนี่ยไปครับ ไปเบจิต้าตัวนี้เหรอ ผมยังให้ B อยู่นะยังให้ B อยู่นะครับยังให้ B อยู่ไปครับ B ด้วยครับ ไปครับโอ้นี่หนักเลยครับโอ้โหไปครับ มาเตอร์ กี่ชิ้นจริงๆควรจะ เอส เอส เลยมั้งเนี่ย <laughs> ใช่ปะ ใช่ปะ จริงๆผู้เฒ่าเต่าเนี่ยผมพูดจริงๆนะเว้ยผู้เฒ่าเต่าเนี่ย ถ้าคุณบอกว่ามีตายเกิดใหม่อ่ะก็ควรจะต้องไป เอส เอส ป่ะ เพราะว่าเขาไม่อ่อนเลยนะครับผู้เฒ่าเต่าเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับไม่ไม่กากนะครับ ดีนะครับผู้เฒ่าเต่าเนี่ยคือดีนะครับ สำหรับผมผมผมให้ เอส เอส ว่ะผมมองว่าเขาดีนะครับ สำหรับผมนะสำหรับผมนะผมมองว่าผู้เฒ่าเต่าคือหลากหลายมากๆเลยนะครับแถมผมรู้สึกว่าครั้งนี้หลบดีกว่าไอโกคูกุ๊กกัวนั่นเองครับผมแถมมีชุดชีวิตด้วยเออผมให้ S เลยนะผมชอบนะครับผมเอาไป B เลยนะครับทรัง B นะครับซับ D ใช้ได้ในบางสถานการณ์ อ่าบาด็อกอ่าไป B เหมือนกันครับใช้บางสถานการณ์จริงๆกีนิวก็ไป B ปังก็ B ครับ โบลี่เหรอ โบลี่แต่ มันมันก็ยังไม่สุดอะสำหรับผมนะใช้ในบางสถานการณ์นะครับโบลี่โกคูแบ็กไปด้วยกันเลยครับผม เนาะไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับโกคูแบ็กนะครับผมก็ เอาเป็นว่า <laughs> ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ God tier ของผมนะผมว่า มันสุดๆแล้วล่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเออบีเกียนอ่ะ เนาะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นความคิดส่วนตัวนะครับไม่ได้แบบ จะมา discredit ของตัวละครอะไรเลยนะครับมันก็เป็นแบบว่า ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาที่ผมรู้สึกนะว่าตัวไหนมันเก่งไม่เก่งอ่ะแต่อย่างที่บอกคือ A อ่ะคือ A มันใช้ได้แล้วนะครับตัวละคร A คือใช้ได้แล้วนะสำหรับผมนะตัวละครตัว A ถือว่าใช้ได้แล้วแต่ตัวละคร B ยังใช้บางสถานการณ์แล้วกันใช้คำว่าบางสถานการณ์แล้วกันนะครับสำหรับตัวละคร B เนาะไม่ได้แบบว่าแบบปุ๊บเฮ้ยเห็นหน้าปุ๊บหยิบเข้าทีมเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม God God แอล อาร์ เนาะก็ ถามว่า God แอล อาร์ กับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันต่างกันมากไหม ต่างกันมากไหมมันก็แทบจะไม่ได้ต่างกันมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นแค่เรื่องของความสบายใจในการใช้ดีกว่านะครับเนาะแต่จริงๆถ้าแบบเอาแบบไม่อวยนะเบจิต้าก็ควรจะต้องลงมาตรงนี้นะครับผมเออจริงๆเบจิต้าต้องควรมาลงมาตรงนี้นะครับแต่ในเมื่อนะครับผมเป็นคนจัดใช่ไหมมันก็ต้องมีความชอบส่วนตัวนะครับเข้าไปอยู่แล้วนะครับก็แน่นอนก็จะเป็น God แอล อาร์ ส่วนไอ้โกคูนะครับมึงก็ลงไปนะครับตาม step นะครับ <laughs> โอเคนะต้องขอโทษแฟนคลับของโกคูนะมันทำมันทำกับผมเจ็บนะครับใครได้ดู stream ผมนะครับโกคูมันทำผมเจ็บทุกรอบเลยนะครับเวลาผมเล่นนะครับเนาะก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับเฮ้ยพี่ตัวนี้ไม่ใช่เว้ยตัวนี้ไม่ใช่เว้ยตัวนี้ไม่ใช่สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ขอให้สนุก และกันนะว่าการจัดอันดับของผมในครั้งนี้นะครับก็ใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม